ดูกันว่าคู่ฉันก็คือจะเป็นคำสอนที่เป็นข้อห้าม คำสอนที่เป็นข้อห้าม ลองดูซิบัตรคำสุภาษิตที่คุณครูแจกไป สุ่มแจกให้ไปอ่ะ ของใครได้คำสอนที่เป็นข้อห้ามบ้าง อย่าลืมนะคู่ฉัน คือแก๊ง แก๊งนะ แก๊ง อันนี้คือแก๊ง คู่เธอก็คือคำสอนที่เป็นคำแนะนำ คำแนะนำต่างๆ คำแนะนำต่างๆนะ ลองดูของตัวเองสิ ใครมีใครบ้าง10คนผู้โชคดี ไหนลองชูให้คุณครูดูซิ ชูบัตรคำให้คุณครูดูซิ 10คนนะ 10คน มาต่อแถวให้ถูกนะ ว่าตัวเองอยู่แถวไหน มาเช้า2คนนะ นั่งดีนั่งเลยลูก นั่งเลย นั่งเลยไม่เป็นไรลูก ซ้ายมือคู่ฉัน ใครคิดว่าตัวเองเป็นคำสอนที่เป็นข้อห้าม ลุกมาเลยลูก ลุกมาต่อแถวแกงได้เลย ลุกมาต่อแถวเลย ข้อห้าม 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 สังเกตยังไงนะ ข้อห้าม มีคำว่าอย่า ยังจำได้อยู่ ลุกขึ้นมาเลย ต่อแถว ต่อแถวไว้นะ ต่อแถวไว้นะ เฉียงเฉียงไว้ เฉียงเฉียงไว้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คู่ฉัน คู่เธอล่ะ คู่เธอ คำสอนที่เป็นคำแนะนำลูก คำแนะนำ ลุกขึ้นมาก่อน หัวแถว หัวแถว หัวแถวขยับมาตรงนี้ลูก ขยับมาเลย นี่ของหัวแถว ต่อเลย ต่อเลยลูก ต่อเลยลูก เรียงหน้ากระดานเลย เรียงหน้ากระดาน ขยับไปหน่อยก็ได้ลูก อันนี้ มา คู่ฉันมาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เรียงแถวไว้ก่อนก็ได้ เอาทีละแถวเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาทีละแถว ว่าจะถูกหรือเปล่า ถ้าแถวไหนผิดนะ จะทำโทษรำวงสันนิบาตทั้งแถวรอบห้องนี้แหละ โอเคไหม แถวที่เป็นคู่ฉันยืนไว้ก่อนลูก ยืนเข้าแถวกันไว้ก่อน ยืนเข้าแถวกันไว้ เรามาดูกันว่า ไหนดูซิ ใช้ได้ไหมลูก อันนี้คู่เธอใช่ไหม คู่ฉันคู่เธอ ลองชูขึ้นสิ เพื่อนๆลองดูซิใช่หรือเปล่า ใช่ไหมนะ คู่ฉัน คู่ฉัน มีคำว่าอะไรบ้าง ลองชูขึ้นซิ 5คำ 5คำ นะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหม หัวหน้ากลุ่ม ยืนต่อแถวกันไว้ก่อน ยืนต่อแถวกันไว้ ถ้าแถวไหนผิด เราวงสันนิบาตทั้งห้องนะ เอาล่ะคู่ฉันมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะ มาเลย มีคำว่าอะไรบ้างลูก
อย่าค่ะ
สังเกตได้ง่ายๆจากคำว่าอย่าใช่ไหมคำแรกคำว่าอะไร ช่วยให้เพื่อนเลย คำแรกคำว่าอะไรเอ่ยลองดูซิถูกไหม อย่าถากคนด้วยตาถูกไหมถูกต้องไหมคำแรกข้อห้าม
ตา
คำที่สองคำที่สอง
อย่ามีปากว่าคน
อย่ามีปากว่าคนใช่ไหม ใช่ คนที่สาม
อย่าอวดห้าวแก่เพื่อนค่ะ
ชูขึ้นหน่อยลูกชูขึ้นหน่อย ใช่ไหม คำที่สี่
อย่าชังครูชังมิตรค่ะ
โอเค